มาแล้วสำหรับภาคสองของตำนานดาบและคทาแห่งวิกตอเรีย แล้วต้องบอกเลยว่าภาคนี้เป็นภาคที่เริ่มต้นความมันแบบสุดๆ แล้วถ้าใครอยากจะดูแล้วก็ผมฝากกดไลค์ให้กันก่อนเลย เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอเค ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะเข้าไปดูผมอยากจะขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทที่ donate มาให้กันนะครับผม บอกเลยว่าหนึ่งร้อยบาทนิวจะเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินและไม่เอามาม่าแล้วรอบนี้ ต้องบอกเลยว่าการสอบรอบนี้เนี่ยเกินความคาดหมายมากเพราะทุกคนในโรงเรียนต่างอึ้งไปเลยว่าตัวของวิวทำคะแนนได้แบบเต็มทุกวิชา ตัวของอาจารย์เวิร์กเนอร์ก็ดีใจเลยเฮ้ยลูกศิษย์กูทำได้ อาจารย์เอลิซาแซวเลยแหมดีใจใหญ่เลยนะลูกศิษย์ตัวเองทำได้เนี่ย ว่าแต่สภาพลูกศิษย์เธอเป็นยังไงบ้างหรอไหนขอดูหน่อยซิเปิดไปปุ๊บโอ้โหวิวสภาพเหมือนเด็กใกล้สอบเข้ามหาลัยเปิดตำราอ่านวิชาโอ้โห หัวยุ่งไปเบิดคอเลตถามเลยวิวไหวไหมจ๊ะไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วเว้ยหน่วยกิตรอบนี้ต้องเอามาให้ได้พอรอบก่อนสอบภาคสนามเนี่ยตัวของวิวก็ได้คะแนนมาครบนะแต่ว่ามันก็ครบแบบมาตรฐานอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านู้นตัวของวิวไปสู้กับอาจารย์เอ็ดเวิร์ดได้มาอีกห้าคะแนนทำให้ตอนนี้ตัวของวิวมีคะแนนหน่วยกิตอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คาดอีกหน่วยกิตเดียวก็ขึ้นหอคอยได้แหละตัวของรอตตี้ก็ขอสัมผัสหน่อยเสียตัวเองดึงผมแม่งเลยเห็นไหมล่ะเครียดเกินมีผมงอกแล้วเนี่ยตาเองน้องคอเลตนี่แบบว่าอยากดึงบ้างเหรอแต่ว่าเขาอยู่กับผัวเขาอะเนาะในระหว่างนั้นตัวของวิวก็ถามไปเลยว่าตอนอยู่ใน dungeon เนี่ยตัวของเขาได้เจอกับเด็กคนหนึ่งที่ตัวเล็กมากๆตัวของรอตตี้ก็สันนิษฐานว่าอ๋อนั่นคงจะเป็นเผ่าฟินละมั้งซึ่งในอดีตเนี่ยเผ่าฟินก็เหมือนคนนำทางใน dungeon นะครับผมเพราะตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเวทมนต์แต่ว่าใช้วิชาดาบเก่งสุดๆแถมตัวของพวกเขาเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องคอยอยู่ในหน่วยสำรวจ dungeon ด้วยอ่ะพูดถึงเผ่าฟินแล้วตัดภาพไปทางฝั่งของฟินกันบ้างดีกว่าตัวเขาก็มาหาอาจารย์ใหญ่เลยแล้วก็เอาดาบไปนี่มาให้พออาจารย์ใหญ่เห็นปุ๊บก็รู้ได้เลยว่านี่คือดาบประหารนักเวทคล้ายๆกับดาบของแอสตานั่นแหละตัวของฟินก็บอกเลยว่าดาบประหารนักเวทเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติแต่ไอ้พวกนั้นมาทำการทดลองจนได้มันมาโอเคผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันหน่อยดีกว่าอาจารย์หืบขึ้นมานั่งบนโต๊ะแม่งเลยมึงก็ห้าวเกินตัวแค่เนี่ยเออคือว่าถ้าคนร้อนทำไมถึงไม่แจ้งเรื่องเจ้าหนุ่มนั้นให้ผมได้ทราบเลยล่ะเพราะว่าเรื่องของคาถาพวกเธอเป็นคนรับผิดชอบแต่ว่าเรื่องดาบเนี่ยมันเป็นอำนาจของผมไม่ใช่เหรออาจารย์ใหญ่ก็สวนไปเลยตัวของวิวน่ะเป็นดาบก็จริงแต่ตัวของเขาหลงไหลในคาถาเฮ้ยฟังแล้วอยากจะขำดาบอยากจะเป็นคาถาเนี่ยนะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยตัวของเธอเนี่ยมันดังแม่มดจริงๆแต่เอาเถอะผมขอฝากเขาไว้ที่นี้ก่อนละกันเพราะผมจะมาเอาเขาไปทีหลังไปไหนไปห้องนอนหรือเปล่าทางฝั่งของน้องคอเรตเนี่ยก็ไปเอาข้าวมาให้ตัวของวิวแต่ว่าตัวของเขาหลับปุ๋ยซะแหละตัวของน้องแกพอได้เห็นหน้าวิวตอนหลับนี่ก็แบบอดใจไม่ไหวกำลังจะเข้าไปจูบจูบเลยช็อตเนี้ยกูแบบอดจูบเลยแต่ว่าอาจารย์เอ๋ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะหนู อุ้ยตายตายชิบหายผัวเข้ามาเออป้าค่ะหนูไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะอ๋อเหรอจ๊ะเมื่อกี้เห็นเหมือนว่ากำลังจะจู่จุ๊บตัวของเขาเนอะซึ่งตัวของคอเลตเนี่ยใจจริงแล้วตัวของเธอเป็นห่วงวิวมากๆเลยเพราะตัวของวิวโทรมไปหมดแถมร่างกายก็มีบาดแผลเต็มไปหมดเลย และเพราะเหตุนี้ทำให้ตัวของเธอเนี่ยเกลียดมาเกียเวนเดย์เพราะเวทมนต์ที่เอลฟี่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตัวของวิวต้องดิ้นรนเพื่อที่จะขึ้นไปบนหอคอยให้ได้ ในตอนที่วิวพยายามขนาดนี้ตัวของเด็กคนนั้นก็เอาแต่มองดูจากหอคอยลงมาโดยที่ไม่ทำอะไรเลย แบบนั้นน่ะมันน่าสงสารออกเพราะงั้นมาเป็นเมียกูเถอะไม่ใช่ ตัวของรอตตี้ก็มองไปที่หอคอยแล้วบอกว่านั่นสินะ ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ตัดภาพไปทางฝั่งบนหอคอย ตัวของเอลนอร์เนี่ยก็มาเจอตัวของเอลฟี่ซะละต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เจอกันทีไรต้องเป็นกันตีกันให้ได้ และนอกจากพวกเธอสองคนตัวของเซโอก็มาด้วยเหมือนกัน และที่เหล่ามาเกียเวนเด้มารวมตัวกันที่นี่ก็เพราะว่าเทศกาลเทอร์มินาเรีย หรือเอาง่ายๆมันก็คือเทศกาลปีใหม่บ้านเรานั่นแหละ แต่จะมาทำอะไรกันนะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ทางฝั่งอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็แข้งขึมเลย อืม เอายังไงดีนะกับข้อสอบรอบสุดท้าย และแล้วก็มาถึงวันสอบวันสุดท้ายที่จะเป็นวันตัดสินว่าใครจะได้ขึ้นหอคอยและจบการศึกษาไปบ้าง และใช่ครับ คนคุมสอบในรอบนี้ก็คือตัวของอาจารย์เอ็ดเวิร์ดนั่นเองอ่าชิบหายแล้วตัวของวิวหมดหวังแล้วมะเนี่ย ตัวของอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็บอกเลยข้อสอบของฉัน มีเพียงข้อเดียว คุณยายเคยบอกทุย มึงจะบ้าเหรอมึงผสมมั่วแล้วเนี่ยชิบหาย เอาว่าอาจารย์เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีข้อสอบข้อเดียวแล้วมันเป็นความรู้พื้นฐานมากเลยเพราะงั้นรับไปเลยหกหน่วยกิตถ้าใครทำได้ และข้อสอบที่อาจารย์เอ็ดเวิร์ดออกมาก็คือข้อเขียนแล้วมันถามว่าเวทมนต์คืออะไร อ่า ไอพวกตัวท็อปตอบได้ง่าย ๆ เลยไอพวกคนอยู่ในห้องตอบได้แบบชิลๆสบายๆแต่ว่าตัวของวิวมันไม่มีเวทมนต์ไงมันจะตอบยังไงล่ะทีเนี้ยแต่ถึงอย่างนั้นตัวของวิวก็ไม่ยอมแพ้นะตัวของเขาก็พยายามเขียนต่อไป พอการสอบจบลงอาจารย์เวิร์กเนอร์มาหาอาจารย์เอ็ดเวิร์ดเลยนี่มึงออกข้อสอบอะไรให้ลูกศิษย์กูเนี่ยอาจารย์เอ็ดเวิร์ดถามเลยแล้วมึงจะส่งคนไม่มีเวทมนต์ขึ้นไปทำพระแสงอะไรบนนั้นจะให้มันกลายเป็นตัวตลกอยู่บนนั้นหรือยังไงฮะแล้วคนที่สอบตกในวิชานี้ก็คือตัวของวิลเซอร์โฮตัวของวิลก็มานอนร้องไห้เลยเสียใจสุดๆที่ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปบนหอคอยได้อีกแล้ว จากนั้นตัวของเขาเนี่ยก็มาที่สวนสาธารณะ ตัวของรอตตี้ก็พยายามเข้ามาปลอบนะ แต่ตัวของวิลเนี่ยก็โทษตัวเองใหญ่เลยว่าตัวของเขามันไร้ความสามารถ และอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็โคตรใจร้ายเลย ในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันงานเทศกาลเทอร์มินาเลียถ้าให้เทียบกับโลกของเราก็คงจะเป็นวัน Happy New Year หรือว่าวันปีใหม่ และในช่วงเทศกาลท้ายปีแบบนี้เหล่ามาเกียเวนเด้ก็ต้องมาสร้างอาณาเขตแดนเทอร์มินาเลีย หรือมันก็คือเขตแดนที่เอาไว้ปกปิดท้องฟ้าและคอยป้องกันพวกเขาจากผู้ลุกรานจากท้องฟ้า โดยอายุของเขตแดนเนี่ยจะมีเวลาเฉลี่ยอยู่หนึ่งปี โดยทุกๆหนึ่งปีมาเกเวนเด้ก็ต้องมานั่งกางเขตแดนกันใหม่อีกโอ้โหลำบากชิบหาย อารมณ์ feel แบบงานรายปีอะไรงี้ป่ะ แล้วห้วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองก็ใกล้เข้ามาเต็มทีเหล่ามาเกียเวนเด้ก็จะเริ่มท่องคาถาเพื่อสร้างเขตแดนใหม่เหล่าประชาชนมากมายก็เฝ้าต่างดูเหตุการณ์นี้ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยก็อวยไม่เหมือนกันสักคนเลย ทางตัวของวิวเองก็มีคนในใจอยู่แล้วนั่นก็คือน้องเอลฟี่นั่นเอง และเวลาอันแสนสำคัญก็ได้เริ่มต้นขึ้นเอาล่ะทุกคนมาจุดไฟดวงเล็กๆนี้ไปพร้อมกันนะ ทางเหล่ามาเกเวนเด้ก็ได้เริ่มสร้างเขตแดนใหม่ มหาอาณาเขตเขตแดนห้าคทาแยกสวรรค์ และในเวลาที่กำลังเฉลิมฉลองก็มีข้อความบางอย่างขึ้นมาว่า Happy New Year นะไอ้พวกมนุษย์ แล้ววงเวทมากมายก็ปรากฏขึ้น เอาละอาชีพหายอีเวนท์ที่แล้วยังพักไม่หายเหนื่อยเลยมาอีเวนต์ต่อแล้วเหรอเนี่ย ในวงเวทนั้นก็ warp พวก monster จากชั้นล่างๆมาสู่ชั้นข้างบน โอ้โห สงสัยอยากจะได้รับแสงแดดบ้าง พอมาถึงก็เรียบร้อยเลยฮะถล่มบ้านถล่มเมืองกันชิบหายวายวอด ไอสองคนนี้มันเป็นใครวะเนี่ย แถมพวกมันยังรู้ด้วยนะว่ามาเกเวนเด้เนี่ยหมดพลังไปแล้วกับการสร้างมหาอาณาเขต เพราะงั้นจากนี้ไปจะเป็นเทศกาลข้าไม่เลือกหน้านะฮะฟู ทางฝั่งของวิวพอได้เห็นวงเวทนั้นก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันคือวงเวทที่เสก monster ออกมา ข้างในเมืองตอนนี้ก็วุ่นวายชิบหายวายป่วกกันโอ้โหวิ่งหนีกันจ้าละวัน แม่สาวพิธีกรคนนี้ก็บอกเลยรถจีเรียกกระเพรามาเร็วรีบไล่คาถาเลยให้ว่อง แล้วทางตัวของเธอเนี่ยก็ได้เสกโกเลมผู้พิทักษ์เตาเพลิงออกมาไอ้พวกทางข้างล่างก็แบบเออเตรียมตัวเอามา ยิงได้ ต้องบอกเลยว่าพลังทำลายล้างยิงไปทีนี่คือแทบจะถล่มทั้งเมือง เอาจริงนะ ที่เมืองมันพังเนี่ยไม่น่าจะมาจาก monster น่าจะมาจากนักเวทด้วยกันเองไงแหละพี่หัวหน้าหน่วยก็ act เลยเฮ้อคิดจะมาทำลายเมืองของมาเกียเวนเด้ให้แปดเปื้อนแบบนี้กันเหรอเจ้าพวกโง่ แต่เหมือนว่าพี่แกจะหล่อได้ไม่นานไอ้ monster ที่โดนยิงไปไม่สะทกสะท้านเลยทีเดียว พี่แกก็เลยยิงดอกสองซ้ำเข้าไป แต่อ้าวเฮ้ยไอ้ที่แม่งไม่สะทกสะท้านเลยว่ะงั้นยิงดอกสามดอกสี่เข้าไป ไม่สะทกสะท้านเหมือนกัน monster ง้างเข้ามาฟันไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะหัวหน้าหน่วยกลายไปคิดแคทเรียบร้อย มึงไปอยู่คอลเลกชันเดียวกับอาจารย์โกโจเลยนะ ทางฝั่งโกเลมของอาเจก็ถูกทำลายไปเหมือนกัน พอตัวของอาเจเห็นดาบที่ monster ถือก็รู้ได้เลยว่าดาบนี้มันคือ อธิบายแบบรวบรัดมันก็คือดาบประหารเวทมนต์ชื่อก็บอกอยู่ตามตัวและคล้ายๆดาบเอต้านั่นแหละ ทางฝั่งของครูใหญ่ก็โดนถามว่าเออพอดีเราจะส่งคนไปช่วยที่เมืองไหมครับครูใหญ่สวนกลับมาเลยว่าห้ามส่งไปเด็ดขาด ส่วนเหตุผลที่ตัวของเธอเนี่ยไม่ส่งคนไปช่วยก็เป็นเพราะว่าการโจมตีเนี้ยมันเป็นการตบตา และเป้าหมายจริงๆของการโจมตีก็คือพวกมาเกียเวนเดล็อกเวลก็ถามกันตาแก่มาเกียเวนเดเลยว่าเออพวกเราควรไปช่วยนะครับท่าน อันนี้น้องเรื่องนิดนึงตาแก่เนี่ยเหมือนอาจารย์โกโจเลยเหมือนแบบน่าจะเหมือนตอนแก่ทางตาแก่แคลิออสก็บอกหุบปากซะล็อกเวลอยากจะถูกควักหลอดลมออกมาเหรอให้ไอ้บ้าไอ้ผีทะเล ทางพี่นักเลงเราก็ถามเลยแล้วจะให้พวกเรานั่งกันอยู่ตรงนี้เหรอไม่ไปช่วยเขาจริงอะทางไอไคลิออสก็ยื่นคำขาดเลยว่าห้ามมาเกียเวนเด้คนไหนออกจากที่นี่เป็นอันขาดเพราะถ้าเกิดว่าพวกเราคนใดคนหนึ่งตายไปแล้วก็จะไม่ใช่แค่รีการ์เด้นแต่เป็นทางโลกจะถูกทำลายจนไม่เหลืออะไรเลยทางฝั่งตัวร้ายก็เซ็งเลยไม่มาสักทีว่าไอพวกมาเกียเวนเด้เนี่ยแต่มันไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะพวกเราสองคนมาเดทกันยังไงล่ะทุยมึงบ้าเหรอเนี่ยทางฝั่งของน้องแว่นก็กำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเธอเหลือบไปเห็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังพยายามช่วยแม่อยู่แต่ว่าไอ้ปีศาจเนี่ยมันก็โผล่เข้ามาตัวเธอก็พยายามโจมตีตัวของมันไปแต่มันก็ไม่ได้ผลก็เหมือนกับความรักแหละครับต่อให้พยายามแค่ไหนถ้าเขาจะไปกับคนอื่นเขาก็ไป อะไรของมึงวันนี้ ไอ้ปีศาจก็ง้างเตรียมฟันแต่อ้าวเฮ้ยแขนขาดวะ เจ็บแขนกูขาดและคนที่เข้ามาช่วยได้ทันเวลานั้นก็คือวิลเซมไป ต้องบอกเลยว่าในอดีตของวิลเนี่ยโดนมาทุกอย่างและไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่สารพัดสารเพหรือแม้แต่คำดูถูกเหยียดหยามตัวของเขาก็โดนมาหมดแต่จะบอกว่าตัวของเขาเป็นคนดีก็ไม่ใช่เพราะตัวของเขาก็รู้สึกเครียดแค้นอยู่เหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นตัวของเขาก็ไม่เคยคิดจะให้เกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้ในเมืองเลยและในการต่อสู้ตัวของเขาก็มือสั่นตัวสั่นไปหมดแต่เขาก็ต้องข่มความกลัวเพราะว่าถ้าเกิดกลัวก็จะมีใครต้องตายอีก monster มาตัวเดียวยังพอทนมาก็เป็นสิบกูพอเลยทางลอตตี้ก็บอกวิวเลยว่าให้จัดการตัวที่ถืออาวุธซะเพราะว่าตัวที่ไม่ได้ถืออาวุธให้พวกนักเวทจัดการเอาแล้วกันพอวิวรู้อย่างนั้นก็พุ่งเข้าไปซัดไก่ตัวที่ไม่มีอาวุธแต่พวก monster พวกนี้ก็ไม่ได้กินง่ายขนาดนั้นตัวของมันฟันสวนเข้ามาแต่วิวก็สวนกลับจนตัวมันขาดครึ่งไปน้องแว่นที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้ได้เลยว่าตัวของวิวเนี่ยแหละจะเป็นวีรบุรุษในเหตุการณ์นี้ตาแก่ก็วิดีโอคอลมาหาน้องแว่นเลยแล้วบอกว่าข้าจะให้เจ้าสั่งการพวกน้องให้ช่วยหยุดการกระทำต่ำช้าเช่นนี้ทางน้องแว่นพอได้อำนาจมาอยู่ในมือก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวน้องแกก็ประกาศผ่านเสียงตามสายเหมือนกำนันบ้านเราว่าให้นักเวทกับดอฟทุกคนร่วมกันต่อสู้ในศึกครั้งนี้ทางฝั่งของอาจารย์เวกเนอร์ตัวของเขาเนี่ยก็มาขอร้องให้พวกคนแคระไปช่วยต่อสู้ทางฝั่งของคนแคระก็อาวุธครบมือแล้วบอกว่าพวกเราไปช่วยวิวกันดีกว่าไอ้ที่ช่วยนี่คือไม่ได้ไปช่วยพวกนักเวทนะไปช่วยวิวลูกรักคนแคระแหละคนนี้ ทางฝั่งของอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็ออกคำสั่งว่าหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมันซะไอ้พวกตัวมีอาวุธก็ให้พวกดอฟจัดการไปส่วนพวกเราจัดการตัวไม่มีอาวุธตัวของน้องเรียนาก็พยายามใช้เวทสายฟ้าจัดการพวกมันแต่ก็ไม่ได้ผลเรียนาก็บอกคอเลตว่าช่วยทำตามที่บอกหน่อยได้ไหมทางฝั่งทีออนก็พยายามยิงเวทใส่พวกมันแบบกระหน่ำ summer sale จัดเต็มจัดหนักไปหมดแล้วโอ้โหกูพูดอะไรเนี่ยลิ้นพันไปหมดภาคมาตอนนี้เสียงมันเริ่มหดหายถ้ามีสปอนเซอร์สักหน่อยก็คงจะดีเข้าได้นะครับอันนี้ขายในระหว่างที่ตัวของ monster มันหยุดอยู่กับที่ตัวของคอเรตเนี่ยก็ได้ใช้รูปปั้นยักษ์ล้มลงมาใส่ไอ้พวก monster ตายห่ากันไปและในตอนนี้เหล่านักเรียนเนี่ยก็พยายามช่วยถ่วงเวลากันแบบเต็มที่ทางฝั่งไอ้พวกตัวร้ายก็บอกเลยว่าเอาล่ะได้เวลางัดของดีออกมาแล้วไม่งั้นเราแพ้แน่นอนทางตัวของวิวก็เก็บคิวรัวๆแต่ว่าข้างหลังเขามีวงเวทบางอย่างเกิดขึ้นและสิ่งที่โผล่มาจากวงเวทนั้นก็คือ monster ตัวหนึ่งที่ตัวของมันเนี่ยใหญ่ม มากๆแถมตัวของมันหน้าตาโหดสุดๆพอทั้งคู่ได้ตาสบตาตาจ้องตาเหมือนจะตกหลุมรักก็ใช่ที่ไหนละพุ่งเข้าไปใส่ตัวของวิวต่อยเข้าไปตัวของวิวกระเด็นไปสามตึกสี่ตึกโอ้โหโดนไปขนาดนั้นไม่ตายก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ววิวและใช่ครับตัวของเขาแค่เลือดออกปากกับเลือดออกหัวเฉยมึงอึดไปไหนวะนะตัวของวิวพอรู้สึกตัวขึ้นมาเท่านั้นแหละไอ้ monster พุ่งมาฟันตึกโอ้โหไอชิบหายไม่ให้กูพักเลยแต่ตัวของวิวก็ยังสามารถรบออกมาได้ตัวของวิวก็สงสัยเลยว่าตัวของมันเนี่ยเก่งกว่าแกรนคูนอีกอย่างนั้นเหรอต้องบอกเลยว่าไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยมันมีประวัตินะเพราะตัวของมันเคยสังหารมาเกเวนเด้ไว้แล้วแถมตัวของมันกว่าจะจับมาได้เนี่ยโอ้โหต้องเสียคนไปตั้งห้าสิบคนเนี่ยเพราะงั้นเชิญอาละวาดให้เต็มที่เลยนะทางฝั่งของวิวก็โดนซัดไม่หยุดเลยตัวของเขาก็คิดแผนว่าต้องหนีออกไปตั้งหลักก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่แต่ว่าไอ้ monster ตัวนี้มันก็กำลังจะฆ่าเพื่อนร่วมโรงเรียนของวิวตัวของมันง้างลงมาแต่ตัวของวิวก็เข้ามารับการโจมตีนี้เอาไว้ได้ตัวของมึงจะยืนอึ้งกันทำไมล่ะสองคนนั้นนะก็รีบหนีไปสิกูรับดาบให้พวกมึงอยู่เนี่ยไอ้ monster ก็ง้างมาต่อยเข้าไปกลางท้องเต็มๆพอตัวของวิวลอยมาก็ตามมาซับฟาดเข้าไปที่สีข้างมาเต็มๆต้องบอกเลยว่าช็อตนี้นี่กระอักเลือดแบบว่าไม่ไหวแล้วเจ็บเหลือเกินในจังหวะหน้าสิวหน้าขวานคนแคระวิ่งเข้ามากันตัวของวิวเอาไว้ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรนะวิว ผิดเสียงรถโอ้ไม่เป็นไรนะวิวเจ้าอยู่นิ่งๆตรงนั้นแหละเดี๋ยวพวกเราจะจัดการเชือดไอ้ตัวนี่เองแต่ถามว่าโดนล้อมแค่นี้ไอ้พวกตัวร้ายจะไม่มีแผนรับมืออย่างนั้นเหรออ้อไม่ใช่มันเป็นไปตามแผนเลยล่ะจู่ๆไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยมันก็งอกอะไรออกมาจากอกบางอย่างแล้วมันก็ได้กลืนกินออร่าเวทมนต์เข้าไปและสิ่งที่มันดูดเข้าไปก็คือออร่าเวทมนต์ของพวก monster ที่ตายเหล่าคนแคระเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งเข้าไปจะสกัดตัวของมันแต่ว่าสายฟ้าสีดำก็เข้ามาขัดขวางตัวของเขาไว้และไอ้หนุ่ม taste ดีคนนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมให้เขาไปขัดหรอกนะพวกแกน่ะนอนดูอยู่ตรงนั้นไปเลยนะฮะ และในตอนนี้ไอ้ monster ตัวนั้นมันก็วิวัฒนาการไม่พูดพร่ำทำเพลงมันยิงกระสุนหนาวออกมาใส่คนที่อยู่รอบๆตัวของมันจนตายเรียบพอหนุ่ม taste ดีก็สะใจเลยโอ้ดีใจอุสุดยอดมันโคตรฟินเลยอ่ะพอมีคนตายอยู่ ตัวของรอตตี้ก็บอกให้ตัวของวิลส่งดาบมาพอรอตตี้กำลังจะเสริมเวทให้ดาบไอ้ monster ตัวนี้ก็พุ่งเข้ามาหาตัวของเขาจากนั้นตัวของมันก็ตัดแขนของรอตตี้ไปพระเอกกูเลือดขึ้นหน้าเข้าไปซัดกับมันแบบโจงๆต้องบอกเลยว่าเป็นการซัดที่โคตรนัวนี่ถ้าไอ้ monster ตัวสีขาวนี่กูนึกว่ามโหฬารการนะเนี่ยทางฝั่งของวิวในตอนนี้ก็โดนไล่ตอนแบบสุดขีดตัวของมันโยนวิวจะติดกำแพงไปและพอตัวของมันกำลังจะง้างฟันตัวของวิวตัวของวิวก็ถูกโยนออกมาและตัวของรอตตี้ก็อยู่ที่ตรงนั้นวิวผมจะอยู่ข้างๆเองเรียบร้อยฮะมึงไปอยู่กับแก๊งโดนัทได้เลยตัวของวิวพอได้เห็นภาพนั้นสภาพจิตใจของเขาก็แตกสลายในทันทีในจังหวะที่วิวร่วงลงมาอาจารย์เวกเนอร์ก็มารับตัวเขาเอาไว้ได้ทันอาจารย์เวกเนอร์ก็พยายามเตือนสติวิวว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาไปแล้วนะพี่นักเลงเราก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วกูจะลงไปช่วยข้างล่างนั่นเองพี่หน้าหล่อก็ถามเลยจะไปไหนจ๊ะสุดหล่อ สนใจให้พี่ไปส่งไหมคะน้องสาว
พี่นักเลงเราสวนกลับมาเลยพวกมึงรู้ตัวกันไหมว่าพวกมึงไร้ประโยชน์แค่ไหนอ่ะพวกเราไปถึงมาเกียเวนเด้แต่ปล่อยให้ผู้คนต้องตายเนี่ยนะและที่สำคัญเลยไอ้หน้าหล่อมึงเลิกทำเสียงอย่างนั้นเลยนะไอ้เหี้ยกูเสียวพี่หน้าหล่อก็ขู่เลยว่า
ถ้าเกิดไม่กลับมาแล้วก็คงต้องใช้กำลังฉุดกระชากกระซักหน่อย
เออคิดว่าทำได้ก็มาดิเวนตัวของเอลฟี่ที่ทนฟังไม่ไหวตัวของเธอก็เลยเดินหนีออกมาเลยตัวของเธอก็มาหาตาแก่เลยแล้วบอกว่ายกเลิกคำสั่งซะตัวของฉันจะลงไปเองแต่ตาแก่ก็บอกคำเดิมฮะ
ไม่เอาไม่ไปเราจะอยู่ข้างบนนี้แหละ
เอฟาเลียก็ยืนยันเลยกูจะไปช่วยผัวกูมึงอย่ามาเสือกทางฝั่งของวิลในตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่เป็นที่สุดตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็เอาแต่โทษตัวเองว่าเขาเนี่ยมันไร้ความสามารถถึงปกป้องใครเอาไว้ไม่ได้เลยนี่นะมันเป็นความผิดของที่เคยทำแหละไม่ใช่อ่ามันเป็นความผิดของผมเองตัววิวก็ถามกับอาจารย์ไปเลยว่าทำไมเป็นผมที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้อาจารย์ก็พยายามเตือนสติแต่ข้างหน้านั้นมันมีใครมายืนอยู่วะมึงลอยได้ยังไงอ่ะมึงเป็นแสงอุตสาหมึงลอยได้เหรอวะ
นอกจากมันจะลอยได้แล้วแม่งใช้เวทมนต์โจมตีเข้ามาใส่อีกตัดภาพมาทางฝั่งของคอเลตกับตัวของเรียนะคอเลตเนี่ยก็ได้เจอกับตัวของคิคิ
พอเธอจับจับคิคิดูอืมเออ ขอโทษผมเห็นหน้าคิคิตอนนี้ผมตลกว่ะ ขอตั้งสติภาคไป โอเคคือตัวของคอเลตก็คิดว่าเอ้ยเลือดนี่มันไม่ใช่เรื่องของใครนี่นะฮะเป็นวิวอย่างนั้นเหรอตัวของเธอก็อุ้มคิคิแล้วก็รีบไปหาตัวของวิวเลยทางฝั่งของชีออนก็ไม่ยอมปล่อยคอเลตไปคนเดียวแน่นอนต้องบอกเลยว่าปล่อยให้จูเลียสกับพี่เอลเนี่ยทะเลาะกันไปไม่มีใครห้ามเลยไอชิบหายพี่โกสไรเดอร์ก็ยิงไฟล่อไอตัว monster ให้ไปที่จัตุรัสกลางเมืองอาเจเซราก็พยายามขัดขวางมันเอาไว้ทางฝั่งของอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็พยายามบอกคนแคระให้จัดการมันเจคนแคระก็สวนเลยมึงจะให้พวกกูออกไปตายกันอีกแล้วเหรอเอ็ดเวิร์ดสวนกลับมาคำเดียวจุกๆว่าใช่แล้วมึงออกไปตายให้กูเถอะในตอนอาเจคนแคระกำลังจะโดนสวบตัวของเอ็ดเวิร์ดก็เข้ามารับการโจมตีแทนเอ้ยนี่นายมารับการโจมตีแทนทำไมเนี่ยก็ตอนนี้คนที่ใช้เวทมนต์ได้มันไร้ค่าไงคนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แบบคุณมีค่ามากกว่าพวกเราอีกพออาเจได้ยินแบบนั้นโตเธอก็สั่งรวมพลเลยทางฝั่งคอเรตก็เจอกับไอเดเวนเดทางน้องแว่นในตอนนี้ก็ลำบากเอาเรื่องเลยแต่ละที่นี่ก็ต่างรับมือกันไม่ไหวแล้วแต่ก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่าไอริสช่วยบอกทีสิว่าดาบอยู่ไหนตัดภาพไปทางฝั่งของวิวในตอนนี้ตัวของพวกเขาก็ตกลงมาที่พื้นโลกเลยเรียบร้อยพอวิวหันกลับไปมองอาจารย์เท่านั้นแหละโอ้โห ชิบหายอาจารย์กูกลายไปโดนัทเรียบร้อยมึงไปอยู่กับแก๊งนู้นเลยตัวของวิวสภาพจิตใจแย่อยู่แล้วพอเจออาจารย์ไปโดนัทไปอีกโอ้เรียบร้อยฮะแตกสลายยิ่งกว่าเดิมตัวของอาจารย์ก็เข้ามากอดตัวของวิวไว้รู้ไหมตลอดที่ผ่านมาฉันโกหกนายมาตลอดเลยจริงๆแล้วตัวของนายน่ะสามารถใช้เวทมนต์ได้นะเวทมนต์ที่จะมอบความหวังให้กับทุกๆคนและตัวของอาจารย์เวกเนอร์ก็สิ้นใจไป ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาบอกว่าเวทมนต์ของนายน่ะคือเจตจำนงเสรีและแสงสีเงินที่จะตัดผ่านทุกสิ่งตัวของฟินก็บอกว่าอาจารย์คนนั้นน่ะยังไม่ตายนะเพียงแค่ตัวของเขาอยู่หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆและสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือตัวของนายต้องลุกขึ้นมาได้แล้วเพราะเวทีน่ะมันเตรียมเอาไว้ให้นายแล้วนะตัวของวิลในตอนนี้ที่สภาพจิตใจไม่ค่อยคงที่ตัวของฟินก็เลยพูดเตือนสติไปว่าตัวของเองจะใช้ดาบเพื่อเปลี่ยนโลกไม่ใช่ล่ะจำจุดกำเนิดของตัวเองให้ได้เอามันกลับคืนมาและจงใช้ดาบนี้เพื่อปกป้องผู้คนซะเพราะงั้นตอนนี้หยิบดาบขึ้นมาแล้วออกไปสู้ซะตัวของนายรู้คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนี่การต่อสู้ต่างๆมากมายของวิลก็ได้ผุดเข้ามาและชื่อเวทมนต์ของวิลก็คือความกล้าในตอนนี้ตัวของวิลเนี่ยปลด limit ตัวเองเรียบร้อยแล้วพอตัวของเขาพุ่งออกไปเท่านั้นแหละโอ้โหไอชิบหายเร็วยิ่งกว่าเน็ต ห้าจี บ้านกูอีกนี่วิ่งทั่วเมืองเลยนะเนี่ยทางฝั่งอาจารย์เอ็ดเวิร์ดที่กำลังสู้อยู่ก็เห็นแล้วฮะอะไรวิ่งผ่านกูไปวะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ต่างอึ้งว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะใครวิ่งไปหรือเปล่าทางฝั่งชีออนที่พยายามปกป้องคอเลตอย่างสุดชีวิตตัวของเขาก็จะโดนไอเดเวนเด้ฟันเข้าแต่ก็มีแสงประหลาดมารับดาบเอาไว้และแสงนั่นก็คือตัวของวิลที่ปลด limit time เรียบร้อยไอเดเวนเด้ก็ฟาดลงมาแต่ตัวของวิลก็หายไปเรียบร้อยวิลก็ warp เข้ามาที่ด้านข้างของมันแล้วก็ฟันใส่ไอเดเวนเด้จนตัวของมันกระเด็นไปไกลโพ้นเลยพอตัวของมันกระเด็นมาเท่านั้นลำบากครูใหญ่กูต้องปกป้องเมืองอีกครูใหญ่เราก็รู้ว่าไอคนที่จะมาจัดการไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือตัวของวิลเอาละถึงเวลาที่จะจบเรื่องนี้ได้แล้วทั้งคู่ก็พุ่งเข้าไปซัดใส่กันโอ้โหโคตรนัวการปะทะของทั้งสองคนที่สั่นสะท้านไปทั้งเมืองไอ้ที่ผายนี่มึงสู้กันหรือทำแผ่นดินไหววะเนี่ยนักเรียนทุกคนในตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่จัตุรัสกลางเมืองและการต่อสู้ในครั้งนี้ตัวของวิลกับไอเดเวนเด้ก็โคตรจะสูสีเหล่ามาเกียเวนเด้ก็เห็นการต่อสู้ของวิลนอกจากมาเกียเวนเด้เหล่านักเรียนในสถาบันก็เห็นการต่อสู้นี้ด้วยนักเรียนหลายๆคนก็เริ่มรู้สึกผิดที่ไปดูถูกตัวของวิลตัวชีออนตะโกนขึ้นมาเลยสู้เขานะเว้ยเพื่อนรักนอกจากตัวชีออนตัวของพี่เอลน้องคอเลตหรือว่าเลน่ารวมถึงจูเลียตก็ต่างเชียร์ตัวของเขาและพอทุกๆคนพยายามเชียร์ตัวของวิลเสียงเชียร์มากมายก็ต่างหลั่งไหลเข้ามาตัวของวิลก็สู้กับตัวของมันยังดูเดือดเลือดพล่านตัวของวิลเคยถูกด่าทอรังแกเหยียดหยามมาสารพัดสารเพแต่ตัวของเขาก็ไม่เคยโกรธแค้นและในใจก็คิดลึกๆว่าตัวของเขาอยากได้รับการยอมรับสักครั้งและถึงแม้เสียงเชียร์เหล่านี้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ตัวของเขาก็จะปกป้องมันให้ได้ตัวของวิลก็ฟันเข้าไปแต่ดาบของวิลมันก็หักลงตัวของมันก็ต่อยสวนกลับมาแต่ตัวของวิลก็สามารถหลบออกไปได้ตัวของเอลฟาเรียก็เดินออกไปดูข้างนอกพี่นาหลอกก็ถามเลยจะไปไหนกันน้องสาวกูละเกียดเสียงนี้จริงๆเอลฟาเรียก็บอกเลยฉันไม่ได้จะไปไหนแค่จะออกไปดูนอกหน้าต่างเฉยๆแต่ว่านะพอดีเผลอสร้างดาบไว้แล้วมันหลุดอ่ะอุ้ยมันหล่นลงไปแล้วแล้วดาบที่เอลฟาเรียสร้างขึ้นตัวของมันก็หล่นมาหาตัวของวิลพอวิลได้จับดาบเล่มนั้นก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นเฮ้ยฝ่าย special effect ทำระเบิดให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยดิ และในตอนนี้ตัวของวิลก็ได้ดาบที่เอลฟาเรียสร้างขึ้นมาเรียบร้อย ในตอนนี้เนี่ยตัวของวิลก็ไม่ได้สู้เพียงคนเดียวแล้วนะ เพราะตัวของเอฟาเรียก็มาสู้ด้วย เพียงแค่สะบัดดาบนิดเดียว แขนของไอเดเวนเด้ก็ถูกแช่แข็งไป และแขนของมันก็ขาดไปเรียบร้อย ไอตัวร้ายก็งงเลยเฮ้ยมันตัดแขนได้ยังไงนั่นมันเวทมนต์ไม่ใช่เหรอเหล่ามาเกเวนเด้ก็ตกใจเลยเฮ้ยนั่นมันอะไรก็ได้จะบอกว่าเป็นเวทมนต์ก็ไม่ใช่จะเป็นพลังกายก็ไม่เชิง ไอตัวตาแก่เนี่ยก็เหมือนจะรู้นะว่าตัวของฟินพยายามทำอะไรบางอย่าง แต่ช่างเลือกไอพวกคนบนหอคอยมาดูวิวกำลังพุ่งเข้าไป ตัวของเขาก็ฟันใส่แขนของมันไปอีกข้างนึงจะขาดไป ตัวของมันก็ยิงลำแสงสวนกลับมาใส่ตัวของวิว แต่วิวก็แช่แข็งลำแสงพวกนั้นไปได้ ต้องบอกเลยช็อตนี้นี่โคตรหล่อแบบหล่อเทจัดจ้าดไอพวกตัวร้ายก็เปิดประตูเรียก monster มาลุมตัวของวิว คิดว่ามาแค่นี้แล้วทำอะไรวิวได้แล้ววิวก็ใช้ Overload Full Burst ศิลปะการต่อสู้ที่เจ็ดทุ่งหญ้าแห่งหิมะเรียบร้อยครับ monster พวกนั้นโดนแช่แข็งเรียบร้อย เอาล่ะ มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า ตัวของวิวก็ตั้งท่าแล้วพุ่งเข้าไป แล้วฟันตัวของมันด้วยความเร็วสูงจนตัวของมันเนี่ยโดนแช่แข็งไปเลย และก้อนน้ำแข็งก้อนนั้นก็ได้แตกลง ทุกคนที่ได้ดูเหตุการณ์นี้ก็ต่างร้องไห้และดีใจที่ตัวของวิวสามารถชนะมันได้ ตัวของฟินที่ดูอยู่ก็หัวเราะชอบใจเลยในที่สุดกูก็ทำสำเร็จ ความพยายามตลอด ห้าร้อย ปีของฉันทำสำเร็จแล้วนะเธอ เอาล่ะ มาเริ่มก้าวต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้ตำนานดาบและคาถาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และหลังจากเหตุการณ์จบลงเหล่าชาวเมืองก็มาเริ่มซ่อมแซมบ้านเมืองกัน ทางฝั่งของฟินนี่ก็มาเจอกับน้องไอริสที่มาดักรออยู่ และดูเหมือนว่าฟินจากไอริสนี่ดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวของไอริสเนี่ยก็มาขอร้องตัวของฟินให้ดูแลตัวของวิวด้วย ฟินก็เลยถามสวนไปเลยนี่ชอบเขาเหรอ เฮ้อใครชอบกูจะไปชอบคนมีผัวได้ยังไงแล้วผัวเขาใหญ่กว่ากูอีก แต่ตัวของฟินเนี่ยก็บอกไอริสว่าขอโทษนะ แต่ว่าตัวของฉันต้องพาเขาไป ไปไหน ไปห้องนอนหรือเปล่า และในวันนี้เองก็เป็นวันจบการศึกษาของเหล่านักเรียนเพราะตัวของวิวได้ฟื้นขึ้นมา ในห้องนอนที่แสนว่างเปล่านี้ ที่ที่ตัวของรอตตี้เคยนั่งทำงาน ในตอนนี้มันก็ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีตัวของรอตตี้ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ถึงอย่างนั้นตัวของเขาก็ต้องก้าวเดินต่อไป ลาก่อนนะ ห้องนอนแห่งนี้ และในพิธีจบการศึกษาผอ.ก็ได้กล่าวคำอำลาเกี่ยวกับผู้ที่สูญเสียในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พอพวกเขาพวกเราถึงได้มาอยู่ที่จุดนี้ เราจะขอจดจำและอาลัยถึงตัวของพวกเขาตลอดไป และพิธีจบการศึกษาก็ไม่ใช่ว่าเดินออกไปรับหน้าเวทีนะ แต่เป็นการแจกใบจบการศึกษาให้ถึงที่เลย ตัวของวิวก็จบการศึกษาแล้วด้วยเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าเห็นหน้านี้แล้วผมดีใจมากเลยที่อาจารย์แวกเนอร์ยังไม่ตาย และนอกจากพิธีจบการศึกษาในวันนี้เนี่ยก็จะมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่สามารถเข้าไปในหอคอยได้ ส่วนคนที่เข้าไปได้ก็มีตามนี้เลยครับผมไม่พูดชื่อแล้วกันมันเยอะเกิน แล้วมาถึงคนสุดท้ายที่จะได้รับเกียรติเข้าไปในหอคอยกฎในการเข้าไปก็คือต้องมีคะแนน เจ็ดพั พันสองร้อย หรือไม่ตัวของเขาก็สามารถประดิษฐ์คาถาใหม่ได้ ซึ่งคาถาที่ตัวของเขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมาก็สามารถช่วยผู้คนเอาไว้นับไม่ถ้วน คาถานี้ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และควรได้รับการยกย่อง ชื่อของคาถานี้คือความกล้าหาญวิลเซอร์โฮช่วยขึ้นมาหน่อยได้ไหม ตัวของอาจารย์เอ็ดเวิร์ดก็พยายามห้ามนะ แต่ตัวของอาจารย์ใหญ่ก็บอกอย่ามึงหยุดตรงนั้นเลย ตัวของอาจารย์ใหญ่ก็รู้ว่าต้องมีคนคัดค้านแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นตัวของเขาก็เป็นเด็กชายที่มีความกล้าหาญและยิ่งใหญ่ ถ้าใครที่เห็นด้วยกับความกล้าหาญนั้นก็จงตบมือซะ เสียงตบมือก็ดังขึ้นมาเพียงเล็กน้อย และคนที่ตบมือนั้นก็คือตัวของชิออน หลังจากเสียงตบมือของชิออนเหล่านักเรียนมากมายก็ต่างตบมือให้กับตัวของวิล และเสียงตบมือก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งหอประชุม เอาจริงนะเห็นช็อตนี้แล้วคือขนลุกแบบขนลุกอะแม่งคือแบบโคตร congratulation เลยนะเว้ยแม่งคือแบบประสบความสำเร็จที่เหี้ยเลยอะเอาจริง แล้วตัวของวิลก็สามารถเข้าไปในหอคอยได้แล้ว และเหตุผลที่ตัวของจาเอ็ดเวิร์ดไม่อยากให้วิลขึ้นไปบนหอคอยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่อยากให้ตัวของวิลมีแผลใจเหมือนกับที่ตัวของเขาเคยเจอมา ตัวของฟินที่ดูอยู่ตัวของเขาก็คิดว่าเอาล่ะไหนขอดูหน่อยสิห้าสิบคนนี้จะทำให้ฉันสนุกได้หรือเปล่า และนอกจากตัวของฟินที่ดูอยู่แล้วตัวของลอตตี้ก็แอบดูอยู่เหมือนกันนะเขาแอบมองตัวเองอยู่ เดี๋ยวนะมึงยังไม่ตายเหรอลอตตี้หรือว่าที่กูเห็นมึงอยู่นี่คือกูดูผีอยู่เหรออ้าวอย่าผีหลอกทางฝั่งของผัวเอ้ยไม่ใช่ทางฝั่งของเอลฟี่เนี่ยก็แอบดูอยู่ด้วยเหมือนกัน และตัวของเธอเนี่ยก็บอกว่าฉันรออยู่นะวิลและปีนี้ก็คือปีที่ห้าร้อยหกปีที่ถูกขนานนามว่าความหวังและความตายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับตำนานดาบและคทาในซีซั่นสองหรือว่าภาคสองนี่เอง ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ผมรีบปั่นให้จัดๆเลยเพราะว่าไลค์ที่ผมขอไปรอบที่แล้วมันมาเร็วมาก
เร็วจนถึงขนาดที่ว่ากูนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
แต่ยังไงรอบนี้เอาเป็นว่าขอท้าทายระบบอีกรอบแล้วกันเอาเป็นว่าขอสัก สองพันห้าร้อย ไลค์ไปเดี๋ยวคลิปใหม่ลงให้เลยไวๆถือว่าดีลแล้วกันเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าโอเคก็ตามนั้น สองพันห้าร้อย ไลค์เดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้เลยโอเคถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe เอาไว้ให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยเพื่อที่ลงคลิปใหม่ปุ๊บจะได้มาปั๊บกันเลยโอเคยังไงวันนี้ก็ง่วงนอนแล้วเอาเป็นว่ากู๊ดไนท์นะทุกคนฝันดีครับผม
In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you come?